มาจากไหนคะ
เด็กชายพานุตระกูลศรี หมู่หนึ่ง ทับหมู่สิบสองนี่ก็หนึ่งร้อยบาท
หาอะไร
<laughs> เรียบหนาเลยหมอ <laughs> โอ้เด็กหน่อยโอ้ยเรียบหนาพ่อใหญ่ไว้ได้อบ่นี่เออมารวมเอายังมีครับยังมียังมีเวลา ให้เวลากับพี่กับน้องรวมบุญรวมกุศลนะครับ บ่ว่าจะ พี่น้องบ้านใกล้ๆถือว่ามื้อนี้ ถือว่าเป็นบุญมหาสังฆทาน
ฮะ
เป็นมือปิด
น้ำก็ไปเอาในถังเหรอถังสีถังที่เคยเอาเมื่อวาน
อย่างยิ่งใหญ่ ถือใหญ่หนองมาบ่ว่าจะเป็นทาง
ถังที่เคยเอาเมื่อวาน
ตำบล
ไปหาเอาเอง
หัวช้างตำบลแขม หลายๆอำเภอบ่ว่าจะเป็นที่เดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์ก็มีนะครับดังนั้นก็ถือว่าเฮา มาทำบุญรวม บาตรมาทำบุญรวมกันนะครับในสำหรับมื้อนี้ ต่อมาอีกแล้วครับนี่ เด็กหญิงอย่างนี้ น้องกะลัดกับน้องทับทิมก็มารวมแล้วเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทโอ้ยก็ให้ให้ร่ำให้เลื่อนเก่งๆเด้ออีหลาเด้อให้ได้รับราชการอยากเป็นคุณหมอก็ให้ได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนาอยากจะเป็นคุณครูก็ให้ได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนา
ครับผม ท่านส
เอามาอีกแล้วครับนี่
สทครับขออนุญาตนะครับตัดเสียงด้านล่างนะครับ
เอาเชิญเชิญครับผม
จะเข้าสู่พิธีการด้านบนศาลานะครับ พี่น้องเข้าขยับขึ้นมาเทิงศาลาเด้อโอ้ยข้างนี้ก็หลาย ขยับขยายอ่าเดี๋ยวจะมีพิธีแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันนะครับโดยพระธรรมกถึกในวันนี้คือท่านพระครูโสภิตธรรมวงศ์เจ้าวาดวัด ป่าโพศรีสุวรรณลำดับนี้ขอกราบอาราธนาท่านด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ พี่น้องด้านล่าง อยู่ในอาการอันสงบก่อนนะครับเพราะว่าจะเข้าสู่ในลำดับ พิธีการทางด้านศาสนาแล้ว ซึ่งองค์ แสดงพระธรรมเทศนาวันนี้คือท่าน พระครูโสภิตธรรมวงศ์เจ้าวาดวัดป่าโพศรีสุวรรณท่านจะเมตตาเป็นองค์ธรรมกถึกแสดงพระธรรมเทศนาโปรดศรัทธาสาธุชนชาวมหาสังฆทานในวันนี้